สวัสดีครับ ผมเองก็มีเรื่องผี ที่เคยได้ยินมาบ้าง อยากจะนำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง ซึ่งเรื่องราวที่ผมได้ฟังมานั้น ผมก็ได้ฟังมาจากปากพ่อของผม จากสถานที่ที่ท่านได้เจอ และได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ รวมทั้งลุงของผม ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนถึงขั้นเสียสติ ก็ได้นั่งอยู่ตรงหน้า และก็ได้ฟังอยู่ด้วยกัน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ในตอนที่ผมเพิ่งจะอายุครบ 20 ปี ซึ่งในตอนนั้น ผมก็ได้ตัดสินใจว่า ผมจะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณ ให้กับบุพการีของผม ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าพ่อกับแม่ของผม ท่านได้เลิกกัน ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก ซึ่งผมก็อยู่กับแม่มาโดยตลอด โดยที่พ่อก็ได้ส่งเงิน และมาหาบ้างเป็นบางครั้ง ในช่วงที่ผมจะบวช ผมก็ได้โทรหาพ่อของผม ซึ่งท่านก็ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ช่วยเป็นธุระต่างๆ ทั้งเรื่องเงินทอง และเรื่องสิ่งของที่จำเป็น จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่พ่อได้ช่วยเขียนการ์ด พ่อก็ได้ถามกับผมว่า ผมยังจำลุงกับย่าได้หรือไม่ ซึ่งผมก็พอจำได้ลางๆนะครับ ว่าลุงได้ป่วยทุพพลภาพ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และอยู่กับย่า และญาติๆที่ต่างจังหวัด ผมได้เคยไปหาพวกท่านครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงที่ผมอายุแค่4 ขวบ ก่อนที่พ่อกับแม่จะเลิกกัน ซึ่งพ่อก็ได้บอกกับผมว่า อยากจะพาผมไปหาท่านทั้งสอง และที่สำคัญที่สุด ก็โดยเฉพาะลุง เพื่ออยากจะให้ลุง ได้เกาะชายผ้าเหลือง และพ้นจากความทุกข์ทรมาน ที่แกได้พบเจอ ซึ่งถึงแม้แกจะทำผิด แต่แกก็ได้รับกรรม และรับการลงโทษที่มากพอแล้ว ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันได้เกิดอะไรขึ้น แต่ผมก็ได้ทำตามคำขอของพ่อ แล้วก็นั่งรถขึ้นเหนือ ไปที่จังหวัดแห่งนั้น พ่อได้ขับรถพาผมไปครับ ซึ่งเมื่อผมไปถึง ผมก็ได้พบกับญาติๆหลายคน ก่อนที่พ่อจะพาเข้าไปที่บ้านของย่า ซึ่งในตอนที่ผมเข้าไปถึงนี่แหละครับ ผมก็ได้รู้สึกขนลุก ที่เหมือนกับได้มีพลังงานบางอย่าง ที่มากนับสิบตน ได้จ้องมอง และส่งสัญญาณมาที่ผม ผมได้เห็นศาลศาลหนึ่งครับ ที่ได้จุดธูปเอาไว้หลายดอก พร้อมกับมีตุ๊กตานางรำเก่าๆ ที่มากนับสิบตัว ได้วางอยู่ในศาลแห่งนั้น ผมไม่สนใจครับ แล้วก็เดินขึ้นไปหาย่า ซึ่งท่านก็ดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าท่านเคยเจอผมในครั้งสุดท้าย ก็ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก หลังจากที่ผมคุยกับย่าเสร็จ ผมก็ได้เดินเข้าไปหาลุง ซึ่งสภาพที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นภาพที่น่าเวทนา ชวนให้ผมหดหู่ และอยากจะออกมาจากที่ตรงนั้น ผมได้เห็นภาพของลุง ได้นอนอยู่ที่เตียง ในสภาพที่แขนขาลีบ ข้อเท้าหัก แขนซ้ายขาดถึงข้อศอก ร่างกายซูบผอม รวมทั้งกะโหลกศีรษะ ที่ได้ยุบ และบุบจนทำให้ผมรู้สึกกลัว ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ผมจึงได้ขอให้พ่อของผม ได้เล่าเรื่องที่น่ากลัว และสิ่งที่เกิดขึ้นให้ผมฟัง ซึ่งเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ครับ เมื่อในสมัยก่อน พ่อก็มีพี่น้องอยู่ด้วยกัน3 คน ที่ในตอนนั้น ลุงที่เป็นลูกคนโต ก็มีอายุได้17 ปี พ่อที่เป็นลูกคนกลาง ก็มีอายุได้15 ปี และมีอาที่เป็นลูกผู้หญิงคนเล็ก ที่อายุได้12 ปีเท่านั้น ในตอนที่ปู่ได้เสียชีวิต ย่าก็ได้พาลูกๆ3 คน กลับมาอยู่ใกล้ๆกับญาติของตัวเอง โดยได้เช่าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งก็คือบ้านหลังนี้ ในคืนแรกที่เข้ามาอยู่ ซึ่งหลังจากที่ขนของเสร็จ และได้นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน พ่อก็ได้บอกว่า อยู่ๆอาก็ได้ร้องลั่นออกมา แล้วก็บอกว่า อาได้เห็นผี ซึ่งเป็นผู้หญิงหลายคน ได้นั่งอยู่บนคือ แล้วก็ห้อยเท้าลงมา แกว่งไปมาอยู่แบบนั้น ในทีแรก ก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ แล้วก็บอกว่าอาของผมได้ตาฝาด จนเวลาก็ผ่านไปไม่นาน ซึ่งในขณะที่พ่อของผมได้นอนอยู่ ท่านก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ที่คล้ายๆกับเสียงเพลง ได้ดังอยู่ในบ้านของแก มันคล้ายกับเสียงระนาด เสียงเพลงเก่าๆที่เหมือนกับดนตรีไทยเดิม และมันได้สร้างความขนลุก เมื่อพ่อของผมได้บอกว่า มันได้ดังอยู่ในบ้าน และเสียงนั้น ก็มีท่านได้ยินอยู่คนเดียว จนกระทั่งในวันหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะครบ7 วันพอดี ที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งในช่วงกลางดึก พ่อกับลุงและย่า ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนกระทืบเท้า ที่เหมือนกับเอาส้นเท้า กระแทกกับไม้กระดาน เมื่อทุกคนได้ตื่นขึ้นมา และสิ่งที่ได้เห็นครับ พ่อได้บอกกับผมว่า พ่อได้เห็นอา ได้ลุกขึ้นมาร่ายรำ ด้วยท่าทางที่อ่อนช้อย และสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ในทีแรก ทุกคนก็คิดว่าอาอาจจะเพิ่งเรียนมา แล้วก็ลุกขึ้นมาซ้อมกลางดึก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่ง ย่าก็เริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าแววตาของอา ไม่ได้เหมือนกับคนที่มีความสุข แต่ได้เป็นแววตาที่หวาดกลัว และได้ร้องขอความช่วยเหลือย่าได้ลุกขึ้นไปจับตัวของอาครับ ซึ่งทันทีที่ย่าได้จับตัว อาก็เหมือนกับหมดแรง แล้วก็ล้มพับลงไป พร้อมกับชักและตาแข็ง และมีนิ้วมือที่หงิกเกร็ง แล้วก็ร้องไห้ออกมา ในคืนนั้น ทุกคนก็ตกใจกันมากเลยครับ จนกระทั่งในตอนเช้า อาก็จับไข้อย่างหนัก แล้วอาก็ได้บอกกับทุกคนว่า สิ่งที่ทุกคนเห็น อาไม่ได้รำด้วยตัวเอง แต่ทว่า มันกลับได้มีนางรำหลายคน ได้มาจับที่ข้อมือของอา แล้วก็พยายามหักนิ้ว ให้อาได้รำแบบนั้น หลังจากวันนั้น ด้วยความแปลกใจ ย่าก็ได้ให้พ่อกับลุงช่วยกันหา วันในบ้านหลังนี้ มันได้มีอะไรที่ไม่ดีอยู่หรือเปล่า แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เมื่อย่าได้ตกใจ แล้วก็เรียกพ่อกับลุง ให้มาช่วยกันขยับตู้ ที่ใช้ใส่ผ้าห่ม ที่เจ้าของบ้านคนเก่าได้ทิ้งเอาไว้ และสิ่งที่พ่อของผมได้เห็นครับ ท่านได้เห็นห่อผ้าเก่าๆได้มัดด้วยเชือกป่าน แล้วก็แขวนอยู่กับตะปู ที่ตอกอยู่กับตู้หลังนั้น ด้วยความอยากรู้ ย่าก็ได้เปิดดูครับ และสิ่งที่ทุกคนเห็น ทุกคนได้เห็นว่า สิ่งที่อยู่ในผ้าขาวห่อนั้น มันได้เป็นตุ๊กตานางรำ ที่มีจำนวนมากกว่า10 ตัว ในเช้าวันถัดไปนั้น ด้วยความที่ไม่รู้จะทำยังไง ย่าของผม แกก็ได้นำตุ๊กตาใส่พาน แล้วก็วางเอาไว้ที่หน้าบ้าน ก่อนที่จะไปบอกกับมัคคนายก ที่พอจะมีวิชาอาคม ว่าถ้าหากได้ผ่านมา ก็ขอให้ช่วยเอาตุ๊กตานางรำ ออกไปจากบ้านของพวกเรา และในช่วงบ่ายวันนั้น หลังจากที่พ่อเลิกเรียน และได้กลับมาที่บ้าน พ่อก็ได้พบว่า มันได้เหลือแต่พานเปล่าๆที่มัคคนายก ได้นำตุ๊กตานางรำไปแล้ว พ่อได้เก็บพานเข้าบ้าน แล้วก็เดินไปที่ตลาด เพื่อช่วยย่าขายขนมเหมือนเช่นทุกวัน ในเย็นวันนั้น มันก็ได้เหลือขนมอยู่ชุดหนึ่ง ที่ย่าของผมได้เก็บเอาไว้ และก็ได้ตั้งใจว่า จะนำไปฝากให้กับมัคคนายก ที่ได้ช่วยเป็นธุระ และจัดการสิ่งที่น่ากลัวให้ แต่เมื่อพ่อกับย่าได้ไปถึงที่วัด ทางมัคคนายกก็ได้บอกว่า เขายังไม่ว่าง และยังไม่ได้ผ่านไป และก็ยังไม่ได้นำตุ๊กตาเหล่านั้นมา พ่อกับย่าก็งงครับ ที่มันได้เหลือแต่พานเปล่า และเมื่อพ่อกับย่าได้กลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้พบว่า มันได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่รู้จักกัน ได้ยืนรออยู่หน้าบ้าน แล้วก็บอกพ่อกับย่าว่า ลุงของผม ได้ประสบอุบัติเหตุ จากรถมอเตอร์ไซค์ และมีโอกาสเป็นตายเท่ากัน เมื่อพ่อกับย่าได้ไปที่โรงพยาบาล ท่านก็พบว่า สภาพของลุงได้อาการหนัก แขนซ้ายขาด ซี่โครงหัก ข้อเท้าหัก กะโหลกยุบ และหลับไปแบบไม่ได้สติ ในช่วงนั้น ทุกคนก็เครียดกันอย่างหนัก และภาวนาให้ลุงได้รอดกลับมา ซึ่งในอาทิตย์แรกครับ พ่อของผมก็ได้บอกว่า แกได้เริ่มรู้สึกแปลก ที่เหมือนกับได้ยินเสียงเพลงทุกวัน และก็เป็นเพลงไทยเดิมเหมือนเช่นเดิม แต่ในคราวนี้ มันไม่ได้มาจากในบ้าน แต่มันกลับได้มาจากหลังบ้านของแก พ่อของผมไม่รู้ครับ ว่าเสียงมันได้มาจากที่ไหน แต่มันคล้ายๆกับได้มีคนจัดงาน ซึ่งเมื่อแกได้มองผ่านหน้าต่างออกไป ผ่านป่าและไร่มันที่อยู่ทางด้านหลัง แม้จะเห็นหลังคาบ้านอื่นอยู่ไกลๆ แต่มันก็เงียบสงบ และไม่น่าจะมีงานใดๆทั้งนั้น จนอาทิตย์ที่2ครับ จากเพลงไทยเดิมทั่วๆไป สิ่งที่พ่อของผมได้ยิน มันก็เริ่มคล้ายกับเพลงงานศพ และมีทำนองที่เศร้าสร้อย จนพ่อของผมก็เริ่มจิตตก และก็กลัวที่จะมีอะไร ได้เกิดขึ้นกับลุง จนกระทั่งในวันหนึ่ง มันก็เริ่มที่จะหนักมากขึ้น เมื่อพ่อของผมได้นอนอยู่ แล้วพ่อก็รู้สึกเหมือนกับว่า พ่อได้ยินเสียงคน ที่มากนับ10 คน ได้กำลังเดิน และพูดคุยอยู่หลังบ้านของแก ด้วยใจกึ่งหนึ่งครับ ท่านก็คิดว่าเสียงที่ได้ยินเหล่านั้น ก็อาจจะไม่ใช่คน แต่ด้วยใจอีกกึ่งหนึ่ง ท่านก็คิดว่า มันก็อาจจะเป็นขโมย ที่เข้ามาขโมยของในช่วงกลางดึก พ่อของผมได้ตัดสินใจครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่าง แล้วก็ค่อยๆแง้ม มองหาที่มาของเสียงนั้น และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พ่อของผมได้เห็น พ่อได้เห็นชัดเลยครับ พ่อได้เห็นผู้หญิง ที่ใส่ชุดนางรำนับ10 คน ได้เดินเข้าไปที่หลังบ้าน ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของพวกเขา ได้มีเลือดท่วมตัว และชุดได้เปียกโชกเลือดไปหมด และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น ที่ทำให้พ่อของผม ได้นอนจับไข้จนถึงเช้า พ่อได้เห็นนางรำที่มีเลือดท่วมตัว ได้มีร่างกายที่ไม่สมประกอบ บ้างก็ขาขาด บ้างก็แขนขาด บางคนก็มีตัวอยู่แค่ครึ่งเดียว บางคนก็ไม่มีหัว ได้พากันเดินอย่างทุลักทุเล หายเข้าไปที่หลังบ้าน ในรุ่งเช้า พ่อก็มีอาการที่หวาดกลัว แล้วก็จับไข้อย่างหนัก แล้วก็ได้เล่าในสิ่งที่เห็น ให้กับย่าได้ฟัง แต่ย่าก็ได้บอกว่า อย่าไปยุ่ง และถ้าหากได้ยิน หรือได้เห็นอะไร ก็ขอให้ทำเป็นไม่สนใจ พ่อได้นอนจับไข้อยู่หลายวันครับ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ท่านได้นอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วท่านก็เริ่มรู้สึกแปลก แล้วก็สงสัยอะไรบางอย่าง ท่านจึงได้รวบรวมความกล้า แล้วก็เดินเข้าไปที่ป่าตรงนั้น พ่อได้เดินเข้าไปคนเดียวครับ โดยที่ไม่ได้บอกใคร ซึ่งมันก็เป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มีซากของไร่มัน ที่ไม่ได้ทึบอะไรมากนัก พ่อได้เดินเข้าไปแค่ประมาณ50 เมตร ซึ่งแม้ท่านจะไม่อยากเชื่อ แต่ท่านก็ได้เห็นจริงๆครับ กับความสงสัย และที่มาของเรื่องน่ากลัวทั้งหมด จนทำให้ท่านก็ถึงกับเข่าอ่อน แล้วก็ยกมือท่วมหัวในทันที ท่านได้เห็นรถซาเล้งถีบเก่าๆ ที่เป็นซากสนิม ไม่มีล้อ และใช้การไม่ได้อีก และที่ขอบของรถซาเล้งคันนั้น มันได้มีตุ๊กตานางรำ ได้วางตั้งเรียงกันอยู่ พร้อมกับตุ๊กตาบางส่วน ที่ไม่สมประกอบ ทั้งตัวหัก หัวขาด ได้หล่นกระจายอยู่ที่พื้น พร้อมกับง่ามหนังสติ๊ก ที่เป็นของลุง ได้แขวนอยู่ที่แฮนด์ของรถซาเล้งคันนั้น ใช่แล้วครับ เมื่อพ่อได้เห็นแบบนั้น ท่านก็ถึงบางอ้อทันที ว่ามัคคนายก ไม่ได้นำตุ๊กตาไปจากพานจริงๆ แต่ก็กลับได้เป็นลุงของผม ที่ได้แอบขโมยตุ๊กตามาจากพาน แล้วก็เดินเข้าไปที่ป่าหลังบ้าน พร้อมกับตั้งตุ๊กตาเรียงกัน แล้วก็เอาหนังสติ๊ก ยิงเล่นด้วยความสนุกสนาน พ่อได้บอกครับ ว่าพ่อได้รู้สึกช็อกมาก และไม่รู้ว่าจะทำยังไง ท่านจึงได้รวบรวมเงินที่มี ไปซื้อน้ำแดงมาหลายขวด แล้วก็เทใส่แก้วพลาสติก นำมาตั้งเรียงกัน เพื่อขอโทษแทนพี่ชาย ให้กับตุ๊กตาเหล่านั้น หลังจากวันนั้น พ่อก็ได้เล่าในสิ่งที่เห็นให้ย่าฟัง ซึ่งย่าก็ได้ตกใจมาก แต่ก็ได้สั่งกับพ่อว่า อย่าได้เข้าไปยุ่งอีก และหลังจากวันนั้น พ่อก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้วนะครับ และหลังจากนั้นอีกไม่นาน ลุงของผมก็ได้ฟื้นขึ้นมา หลังจากที่ลุงได้ฟื้นขึ้นมา แกก็เหมือนกับจำอะไรไม่ค่อยได้ แม้กระทั่งตอนที่เกิดอุบัติเหตุ เพราะด้วยความที่กระโหลกศีรษะยุบ ทำให้แกก็ดูไม่ค่อยปกติ แต่หลังจากที่รักษาตัวอยู่สักพักหนึ่ง อาการของแกก็เริ่มดีขึ้น จนคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้าน แต่ในตอนที่มาถึงบ้านนี่แหละครับ แกก็มีอาการที่เหมือนกับหวาดกลัว จนอาการได้แย่ลง แขนขาที่เริ่มกลับมาปกติ ก็กลับซูบผอม และเล็กลงเรื่อยๆ จนเดินไม่ได้ในที่สุด อีกทั้งสติสตัง จากที่แค่จำอะไรไม่ค่อยได้ ก็กลับกลายเป็นเหมือนกับเด็ก ที่ไม่รู้ความ และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในที่สุด ซึ่งหลังจากที่เป็นแบบนั้น ชาวบ้านและญาติญาติ ก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่า อยากให้ย่าตั้งศาล และขอขมาให้เป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งในวันที่ตั้งศาลนี่แหละครับ เมื่อทางพราหมณ์ที่ทำพิธี ได้นำตุ๊กตานางรำออกมา ลุงของผม ก็มีอาการคลุ้มคลั่ง หวาดกลัว จนย่าต้องมัดเชือกที่แขนและขา แล้วก็คอยปลอบซ้ำๆว่าไม่ต้องกลัว เขาไม่ทำอะไรลูกแม่แล้ว ลูกแม่ได้เจ็บแล้ว เดี๋ยวเราก็คอยดูแลเขา ให้เขาได้อยู่สบาย และจากวันนั้นถึงวันนี้ ลุงก็ไม่เคยกลับมาปกติอีกเลยครับ แกได้กลายเป็นคนพิการ ทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งก็คิดว่าสาเหตุทั้งหมด ก็น่าจะมาจากการที่แกได้เล่นสนุก และยิงตุ๊กตานางรำเหล่านั้น ซึ่งพ่อกับย่าก็หวังนะครับ ว่าการบวชของผมในครั้งนี้ จะช่วยให้ลุงได้เกาะชายผ้าเหลือง ผ่อนหนักให้เป็นเบา และได้จากไปอย่างสงบ เพราะในปัจจุบัน ก็ต้องยอมรับความจริงแล้วนะครับ ว่าอาการของลุงก็เริ่มหนัก ระบบขับถ่ายเริ่มไม่ทำงาน และก็ต้องให้อาหารทางสายยาง ส่วนอา หรือลูกผู้หญิงคนเล็กนั้น ท่านก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงอายุ 20 กว่าปี เพราะสุขภาพก็ไม่เคยแข็งแรงอีกเลย ซึ่งสุดท้ายแล้ว พวกเราก็ไม่รู้นะครับ ว่าตุ๊กตาเหล่านั้นคืออะไร อาจจะเป็นของคนเช่าคนก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ที่ว่า อะไรที่เราไม่รู้ ก็อย่าไปยุ่ง เพราะผลที่ได้รับกลับมา มันก็ไม่คุ้มกันเลย